สวัสดีครับ หวยลาวงวดนี้นะครับ สำหรับ งวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนเก้านะครับ เลขวิ่งเลขเด่น เลขจับคู่นะครับ และสามตัวตรงงวดนี้ก็ ครับสำหรับเลขจับคู่งวดนี้นะครับ และ เลขวิ่งก็เน้น ห้า กับสองนะครับสำหรับหวยลาวงวดนี้นะครับ ก็นำมาให้พอเป็นแนวทางนะครับก็พิจารณานะครับสำหรับหวย ก็ทำตามสูตรเท่านั้นนะครับ ครับ หวยลาวจับคู่ ก็ ทำมาพอเป็นแนวทางนะครับก็พิจารณานะครับสำหรับหวยจับคู่นะครับ และยังมีสามตัวตรงนะครับสี่ชุดนะครับ หวยลาวสามตัวตรงนะครับงวดนี้ครับเน้นๆนะครับแน่น แน่นนะครับงวดนี้นะครับ ก็สำหรับหวยลาวก็ได้นำมาให้พิจารณาเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้าชมใหม่นะครับ ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ โชคดี